大家好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูเกตค่ะจะมาสอนไวยากรณ์นะคะ ทั้งหมด 5 ตัว เรื่องอารมณ์และความรู้สึกที่เราได้เรียนไปสัปดาห์ก่อนนะคะ ค่ะ ไวยากรณ์ตัวแรกนะคะ อ่านว่า เปีย เปีย แปลว่าอย่า ค่ะคำนี้นะคะ แปลว่าอย่าค่ะ เวลาเราเอามาแต่งประโยคนะคะ อย่างประโยคตรงนี้ ลองดูประโยคนี้นะคะ ประโยคนี้อ่านว่าอะไร你别生气我你别生气我你แปลว่าคุณใช่ไหม เปียแปลว่าอย่า เชิงชี่แปลว่าโกรธนะคะ ลองเอาคำศัพท์ครั้งที่แล้วมาดูได้เลยนะ เชิงชี่แปลว่าโกรธวอแปลว่าฉัน ก็ตรงตัวเลย你别生气我คุณอย่าโกรธฉันนะคะ ค่ะ คำที่สองนะคะ ร่าง ร่าง แปลว่าทำให้นะคะ อันนี้ก็ต้องมีประธานแล้วก็มีกรรมเนาะอ๋อก็คือหนีดูที่ประโยคนะคะ你让我很开心你让我很开心你ก็คือประธานของประโยคเนาะ我ก็คือกรรม ต่อมาอันนี้ข้างหลังเป็นได้หมดเลย คุณทำให้ฉันอะไรอ่ะ คุณทำให้ฉันมีความสุขก็ได้ คุณทำให้ฉันเศร้ามากก็ได้นะคะ คุณทำให้ฉันเหนื่อยมากๆเลยก็ได้ ข้างหลังเนี่ยเนาะได้หมดเลย ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ你让我很开心ประโยคนี้นะคะ จะแปลว่าคุณทำให้ฉันมีความสุขมากๆต่อมาคำที่3ค่ะ หาย หาย แปลว่ายังนะคะ ประโยคตัวอย่างนะคะ你还恨我吗你还恨我吗คุณยังเกลียดฉันไหมคำว่าเฮิ่นเนาะคำว่าเฮิ่นแปลว่าเกลียด คำว่าหายแปลว่ายัง คุณยังเกลียดฉันไหม ตามตัวเลยเนาะ คุณยังเกลียดฉันไหม ต่อมาคำที่3นะคะ เอ้ยคำที่4ค่ะคำที่4ค่ะ ปูเย่า ปูเย่า ปูเย่าแปลว่าไม่ต้องนะคะ ไม่ต้อง ประโยคตัวอย่างก็คือหนีปูเย่าผ้าหนีปูเย่าผ้า คำว่าผ้าแปลว่า กลัวใช่ไหมอันนี้ก็ตรงตัวเลยค่ะหนี ปูเย่าผ้า คุณไม่ต้องกลัว และคำสุดท้ายนะคะ ปู้จุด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  มา ปู้จุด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 มา คำนี้นะคะ แปลว่าไม่จุดจุดจุดหรอ ปกติแล้วใช่ไหมเวลาเราอ่านคำว่าปู้เราอ่านว่าปอปูไม่โทปู้ใช่ไหมปู้ แต่ว่าครูเกตบอกว่าเวลามันมา ตัวข้างหน้านะคะ เป็นเสียงสามเป็นเสียงสามก็คือหนีเนาะหนี เวลาเราอ่าน หนีปูใช่ไหมหนีปู้อ้ายมันอันนี้มันด้วยกันมันไม่ได้นะคะ เสียง4กับเสียง4ดังนั้นต้องเปลี่ยนเป็นข้างหน้าเป็นเสียง3เหมือนเดิมหนีและเสียง ปู้นะจากคำว่าปู้ก็เป็นปู อ้ายก็เป็นเสียง4เหมือนเดิมคำนี้ก็จะอ่านว่า หนีปูอ้ายหวอมาหนีปูอ้ายหวอมา คุณไม่รักฉันหรอคุณไม่รักฉันหรอ วันนี้นะคะครูเกตจะสอน5คำนี้นะคะที่เป็นไวยากรณ์ภาษาจีนอันนี้นะคะให้นักเรียนไปจำคำที่ครูเกตนะคะได้ยกตัวอย่างไปนะคะจำให้แม่นเลยค่ะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราจะมา เรียนเรื่องต่อไปกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะแค่นี้ค่ะใจเจียนบ๊ายบาย